สวัสดีครับ ยินดีครับสู่ช่องทัชเรซซิ่งครับ วันนี้เราจะมาทำรถโซนิกกันครับ อ่า รถโซนิกคันนี้ครับก็คือ อาการครับ สตาร์ทไม่ติดครับ แต่ผมก็เนี่ยครับ ผมก็ลองสตาร์ทดูครับเนี่ยไม่มีกำลังอัดเลยครับ นี่ครับ ไม่มีกำลังอัดเลยครับนี่ครับ อาการนี้ครับมีอยู่สองแบบครับ ไม่ลูกสูบทะลุก็วาล์วขาดครับ ยังไงก็ ติดตามชมตามคลิปเลยนะครับ ผมจะรื้อออกมาดูครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่น่าจะ ที่บอกครับ ไม่ลูกสูบแตกลูกสูบทะลุหรือว่าวาล์วขาดนี่แหละครับ อาการอย่างนี้นะครับก็คือ หรือเสื้อฝาดูได้เลยครับ เพราะว่าเวลาเราลองสตาร์ทดูแล้วมันไม่มีกำลังอัดเลยครับ ก่อนที่เราจะรื้อ เสื้อฝาออกครับออกรถตัวเล็กนะครับ เราต้อง อ่าเปิดน้ำหม้อน้ำทิ้งก่อนนะครับแล้วก็รื้อหม้อน้ำออกก่อนครับ แล้วก็ เราก็มารื้อท่อครับ รื้อท่อออก แล้วก็ถึงมารื้อเสื้อฝาข้างบนครับ อันนี้นี่ผมรื้อหม้อน้ำออกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ แล้วก็ รื้อขบูออกครับ การรื้อเครื่องก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมายครับก็คือรื้อ รื้อตามขั้นตอนไปครับ ก่อนที่เราจะรื้อรถสี่จังหวะทุกคันนะครับเรา เราจะถอดเสื้อฝาออกเราต้องถอด นี่ครับเฟืองเหลาลิ้นตรงนี้ก่อนนะครับนี่นี่ ถอดเฟืองเหลาลิ้นตรงนี้ออกก่อนเอาเอาโซ่วาล์วออกก่อนครับ แล้วถึงจะ อ่ารื้อชุดบน หรือน็อต น็อตเสื้อครับเนี่ยตามนี้ครับแต่ต้องเอาโซ่วาล์วกับเฟืองเหลาลิ้นตรงนี้ออกก่อนครับ นี่ครับ เราเฟืองตรงนี้ออกครับแล้วก็โซ่วาล์วออกครับ นี่ครับข้างในรถโซนิคครับ อ่ามันจะมีน็อตหลักเสื้อโซน น็อตหลักเสื้อครับเป็นเบอร์สิบครับสองตัวครับอย่าลืมถอดออกนะครับนี่ สองตัว อ่าเราแล้วก็เราก็ค่อยมาซื้อ หรือตรงชุดบนนี้ครับน็อตถอดเสื้อนี่ครับสี่ตัว นี่ครับจะเป็นเบอร์สิบครับ ตัวยาว หลังจากนั้นเราก็รื้อ น็อตหลักเสื้อได้เลยครับ เวลาการทอดนะครับก็ทอดสลับไฟกันไปครับ เวลาตอนประกอบก็ขายก็เราก็ต้องไขไฟกันไปนะครับมันจะได้เข้าเสื้อถูก เสื้อถูกเวลาประกอบปุ๊บมันเราไขไฟกันนะครับซ้ายฝาเงี้ย เข้าเข้าซ้ายมันก็จะเข้าไปอย่างเสมอ นี่ครับเวลาเรา หรือน็อตลักออกหมดแล้วครับเราก็นี่ครับสองไหลครับงัดแคมครับ นี่ครับงัดแคมยกมาอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับยกมามาก่อนครับ แล้วก็ตามมาด้วยเสื้อสูบตามมาด้วยฝาสูบนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ เน้นแรกเลยครับนี่ครับ วาล์วขาดครับ นี่วาล์วขาดครับ วาล์วไอเสียขาดนะครับ แล้วก็ นี่ครับวาล์วขาดแล้วก็ไปกระทุ้งกับลูกสูบด้วยครับนี่ครับลูกสูบทะลุด้วยครับ นี่ครับอาการของพวก รถโซนิคครับหรือว่ารถสี่จังหวะทั่วไปเวลาเราสตาร์ทแล้วมันไม่มีกำลังอัดเลยมันวูบไปเลย ก็คือ สันนิษฐานได้เลยครับไม่วาล์วขาดก็ ลูกทะลุครับคันนี้ก็คือ วาล์วขาดด้วยครับแล้วก็ลูกทะลุด้วยครับ เวลาเรารื้อเสื้อฝาเสร็จแล้วครับเราก็ เรารื้อเสื้อเรารื้อฝาสูบเสร็จแล้วเราก็รื้อเสื้อสูบออกมาครับนี่ครับดึงออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับนี่ รื้อมาเรียบร้อยครับ การรื้อ เสื้อฝารถโซนิคครับนี่ก็เดี๋ยวเราก็รื้อไปแล้วก็ส่งที่ร้านใหญ่ของฟานทำใหม่ครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว ยูทูบ นะครับกดติดตามช่อง ยูทูบ ทัชเรซซิ่งด้วยครับ กด subscribe ด้วยครับหรือว่ากดแชร์ก็ได้ครับเราก็จะมี คลิปหลายๆแบบครับคลิปซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรอื่นๆนะจะรวมกันอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับ ชม คลิปผมนะครับครับสวัสดีครับ